ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ชีวิตของคนบางคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องประกอบด้วยคำพูดที่จริง สุภาษิตาจวายาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง คำพูดไหนเป็นคำพูดจริง คำพูดไหนเป็นคำพูดภาษิต ไพเราะเพราะพริ้ง เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่มากเป็นที่สุด การมีคำพูดที่ก่อให้เกิดความสละสลวย พูดแล้วไม่ทำร้ายคน พูดแล้วไม่ให้คนเกิดความรู้สึกไม่ดี พูดแล้วทำให้คนนั้น มีความสุขใจและสบายใจ เรียกว่าคำพูดที่เป็นภาษิต ก่อให้เกิดความสุขใจ ก่อให้เกิดเกียรติ คนบางคนมีเกียรติ ไม่พูดให้คนทุกข์ใจ ไม่พูดให้คนไม่สบายใจ อันไหนที่ไม่ดีไม่งามก็ไม่พูด อันไหนที่เป็นความจริง แต่ว่าพูดแล้วเสียหายก็ไม่พูด มีสัจจะไม่พูดดูถูกท่าน ไม่พูดข่มเหงท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ในส่วนนี้ บุคคลที่นำมาซึ่ง ความเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีดี พูดอะไรพูดจริงอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือคุณศักดิ์ คุณณรงค์ศักดิ์ รัตนเทพสถิต มีอัตลักษณ์อย่างนี้ พูดอะไรพูดจริง ประสบความสำเร็จในชีวิต เสมอเสมอ เมตตาคุณนางอลาง เมตตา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  ภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะมีความรู้สึกเย็นเบาสบายอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลายขออนุโมทนา